พี่น้องเบิ่ง โอ้ใหญ่แห้งสักปั่นเลยครับพี่น้องเบิ่งหัวมันหนึ่งเอาครับพี่น้อง หนึ่งเอาหนึ่งเอามันจะเป็นจังไดหนึ่ง หนึ่ง โอ้ย โอ้หอมดีขนาดพี่น้อง หอมเครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใส่เข้าไป ปาดหนึ่งเอาพี่น้องปาดอื้อหือ เออหนึ่งมันมันจะแห้งๆจักหน่อยพี่น้องเบิ่ง อุ้ย พี่น้องใหญ่แห้งใหญ่แห้ง เอาน้ำจิ้มมันก็สาใจพี่น้องถั่วใหญ่เลย ขออนุญาตใส่ทัพพีคือเก่าครับ เอ้ยพี่น้องเบิ่ง ปาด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  ยั่วๆจักบาทเด้อพี่น้องขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตยั่วๆจักบาทเนี่ย โอ้ยพี่น้อง หน่วยใหญ่แห้ง แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมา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  อืม เกือบเข้าไว้พี่น้อง เต็มปากเลย อืม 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 สวัสดีครับพี่น้องจ่าเอ๋กินแซ่บนะครับ รายงานตัวกับพี่กับน้องเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับพี่น้องมื้อนี้ได้ของแซ่บคือเก่าครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องนะครับมื้อนี้ได้อัน หนึ่งหนึ่งหอยนะครับพี่น้องนี่หนึ่งหอยโข่งครับพี่น้อง หนึ่งใส่เครื่องสมุนไพรหอมๆนะครับพี่น้องนี่ นะครับ มากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องเบิ่งถ้วยใหญ่ๆเลยนะครับ เอฟเอฟเอฟพี่น้อง ฉ่ำๆเลยมื้อนี้นะครับผักกับผักแก้มมื้อนี้ได้หลายอย่างนะครับพี่น้อง สลัดสลัดกรอบๆพี่น้องนี่สลัดกรอบๆมะระขี้นกพี่น้องแบบขมอำลำนะครับบักแข้งก็มีพี่น้องกวางตุ้งฮ่องเต้แล้วก็นี่ครับพี่น้อง ยอดผักกระเฉดอ่อนๆนะครับพี่น้องมา แซ่บๆน้ำกันพี่น้องบัดนี้ หนึ่งหอยโข่งหนึ่งหอยโข่งนะครับแต่เกาต้มเอาบัดนี้ล่องหนึ่งเบิ่งครับพี่น้อง นะครับโอ้ยหน่วยใหญ่แห้งนะพี่น้องโอ้ย ตายตาย ใหญ่บักเอฟเลยบาด พี่น้องเบิ่ง โอ้ใหญ่แห้งสักปั่นเลยครับพี่น้องเบิ่งหัวมันหนึ่งเอาครับพี่น้อง หนึ่งเอาหนึ่งเอามันจะเป็นจังไดหนึ่ง หนึ่ง โอ้ย โอ้หอมดีขนาดพี่น้อง หอมเครื่องสมุนไพรข่าตะไคร้ใส่เข้าไป ปาดหนึ่งเอาพี่น้องปาดอื้อ หนึ่งมันมันจะแห้งๆจักหน่อยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย พี่น้องใหญ่แห้งใหญ่แห้ง เอาน้ำจิ้มมันก็สาใจพี่น้องถั่วใหญ่เลย ขออนุญาตใส่ทัพพีคือเก่าครับ เอ้ยพี่น้องเบิ่ง ปาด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  ยั่วๆจักบาทเด้อพี่น้องขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตยั่วๆจักบาทเนี่ย โอ้ยพี่น้อง หน่วยใหญ่แห้ง แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องมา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  อืม เกือบเข้าไปพี่น้อง เต็มปากเลย อืม อืม ปากกระเจี๊ยบ อืม กรุบกรุบคือปลาหมึกพี่น้อง อืม ยอดกระเจี๊ยบ อืม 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 พี่น้องปาด โอ้โหพี่น้อง ใหญ่แฮง บุ้มลงไป อืม เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เต็มคำพี่น้อง อืม บักแข้ง อืม อืม ปาดหัว อืมพี่น้อง ขออนุญาตเอาคนออกจากหน่อยพี่น้อง ยังดอกมัน มันสิมันสิมุมบ่เบิดพี่น้อง ไงแห้งพี่น้องอืม อืม มึงโอ้ยอร่อยพี่น้อง อืม เต็มคำเต็มคำ อืม อืม พี่น้องเบิ่ง หัวใหญ่ๆหัวใหญ่ๆ โอ้ฉ่ำแห้งเลยพี่น้อง หวานกรุบๆเลยนะ นึ่งเอาพี่น้อง หอม โอ้ย เนาะ อืม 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 ไงไงครับ อืม ขออนุญาตเนาะ อืม กรุบกรุบดีขนาดพี่น้อง อืม มันซ่อนน้ำจิ้มพี่น้องสาใจแห้งตัวใหญ่ๆเลยครับ เอฟเอฟ อืม อืม สุดยอดครับพี่น้องแซ่บ เมื่อกี้นี่ ขออนุญาตขออภัยพี่น้อง เครื่องดับนะครับพี่น้องแบตเบิร์ด ขออภัยอีหลีนะครับ แบตเบิร์ด เนาะ ก็เป็นมาสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคก็ขออนุญาตไว้ซ้ำนี้นะครับก่อนจากกันก็ขออนุญาตฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ซองหน่อยเนี่ย ส่วนคลิปหน้านะครับจะจะมีหยังมาฝากพี่ตอนน้องมีหยังมาสู่พี่น้องกินติดตามคลิปต่อไปคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ